เอาละคนดูก็สวัสดีทุกคนกันด้วยกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Dom Thai นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับนักกล้ามอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ไอ้นัทนะครับนะ เพื่อนผมเองนักกล้ามนี่ผมหมายถึงแบบ นักกล้ามหมื่นแคลนะเป็นพวกพี่ยงอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนพี่เนทไม่ใช่นะครับคนละคนนะครับก็วันนี้เราก็กลับมาเล่นแบบผีนะครับนะ เราจะมาเจ็บคออีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ผมลงไปปุ๊บแล้วไม่เห็นเพื่อนผมอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับเนื่องจากเพื่อนผมไปเล่น Free Fire นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู โอ้ยดิ่นไม่ดังว่ะ เออ นะ รหัส Roblox ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ติดต่อ ไม่ไม่ต้องติดต่อก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ
What? What the fuck?
เดี๋ยวเราเข้าประตูฝั่งนู้นดีกว่านะครับ ตรงนี้แม่งไม่มีคน อ่า เดี๋ยวรอวิวหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์อ่า
อ่ะเขาแล้วเขาแล้วเขา
อ่าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย มา
แล้วแต่
ตอนนี้ก็ สี่คนนะครับกะว่าจะเล่นหกคนละแต่ว่าไม่มีใครไปตรงนู้นนะครับ ก็เลยเอาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนเข้าเกมกันเลยดีกว่าไป นี้เราก็กลับมาคืนแรกแล้วนะครับ เรามาคืนแรกแล้วนะครับนะอุ้ย โอ้นึกว่าลูกลูกตา
เดี๋ยวผีจะมานะเว้ยเดี๋ยวผีจะมานะ เดี๋ยวผีจะมานะเว้ยเดี๋ยวผีมันจะผมผีอ่ะ
อืม เกือบสะดุ้งแล้ว รวบรวมขยะนะครับ เดี๋ยวเรามาหยิบขยะกันเลย อะไรครับ อะไรของคุณ ผมหยิบขยะ ห้องใครห้องมันดิเออ ได้สี่อะละ โอ้ย good job นะ
ทำไป
ตอนนี้ไปที่ห้องของคุณแล้วไปนอน ฉันไม่อยากให้ใครตื่นหลังจาก
สองโมงผีบ้านนี่เป็นผีแน่เลย
สิบสองโมง โอ้ และห้องของคุณคือหมายเลขสี่ อุ้ย เราจะไปตอกกันในห้องหมายเลขสี่กันนะครับนะ
ตอกสดสด
ตอกสดๆเลยนะครับแบบตับตับ
อย่าสุดๆเลยจ้าเด้
ตับตับอะ
อ่า
ครับไอสัตว์
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวแปล
โอ้พูดเยอะว่ะ มุ่งหน้าไปที่เตียงแล้ว
พ่อมึงตายความเกิดแม่งกี่
อะไรน่ะอะไรน่ะ
กวดวิชา
อาสาท่านเรื่องดำเนินการต่อแล้วกันนะ
คืออะไรอ่ะ
หลับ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 โอ้นอน
เก่ง
เฮ้ยมันคล้ายๆของพ่อนี่
ไม่เฟซแน่นอนเนี่ย หาน้องเต็มเฟซด้วยอ่ะ
เฮ้ย
หาโดนมิด
อันนี้ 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 อันนี้คือมันใช่แนวพ่อเลยนี่
คนละเตียงเหรอ
คนละเตียง คนละเตียง
เปลี่ยนแมปเลย
โอ้ คนดู เปลี่ยน map ดีกว่า map นี้คือมันตายแล้วมันไม่เกิดอ่ะ ไป ไปอีก map ตอนนี้เราก็เข้า
ไปคลิป
มาอีก map แล้วนะครับนะ ซึ่ง map เมื่อกี้นี้ ไม่นับนะครับนะ ซึ่ง map เมื่อกี้นี้มันกากนะครับนะเนาะ
จากแต่พวกกู
เรามาอีก map กันดีกว่า น่าจะเป็น map ของคนคนใต้นะครับ คนใต้
คนตาย
คนใต้ คนใต้
คนตายเลย
คนใต้เลยนะครับ คนใต้เอามาเข้าสี่เลยดีกว่า มาเข้ามา
คนตายเอ้ามีเข้ามาละคนตาย
อ๋อคนใต้ คนใต้ไม่เข้ามา คนใต้ ลงมาสยองขวัญที่ฝันร้ายของคนเริ่มต้น
โรงพยาบาลที่ฝันร้ายของคนเริ่มต้นแล้ว
มาเล่นกองมา
ไม่ก็ก็ก็อุ้ยแสงเขาไปแบบ
คลิปนี้ผมว่าน่าจะเสียงแหบของจริง
มาเปิดไฟฉายกันเนี่ย
โอ้ โอ้โห
เปิดยังวะ
โอ้โห แค่แมปมันก็ นั่นหยิบ
ไม่เอาไฟฉายอ่ะ
เนี่ยหยิบกุญแจ
โอ้ย
โอเคปะไฟฉายไฟฉายเปิดไหม
ครับเนี่ย
อันนี้อันนี้เจ้าคุณแจอะเจ้าคุณแจหมดเลย
อะไรอะ
เฮ้ย
ลงอาหารลงอาหารไม่ใครอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ใครอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไหนอะ
เห็นนี่เห็นนี่
เฮ้ยผี
ไหน
จ้าเอ๋สวัสดีจ้า
เอ๊ะไปหาหาไปลงอาหารกันปะ
แบบนี้แบบนี้วิ่งไม่ได้ซะด้วย
โอ้ย
ลงอาหารปะ
เอาไม่ใช่แบบคนไทยนี่เป็นแบบต่างชาติ
อันนี้ลงอาหารลงอาหาร ลงอาหารมีอะไรอ่ะ มีอะไรประกอบวะ
ไม่หลอนกันจริงดิ
โอ้ยนี่โอ้ยเหี้ย อะไร ไหนกันอ่ะ
กูอยากให้แมปมันสว่างว่ะ
เออนี่ไง ไปฉายก็มีเงี้ยว่ะ
เฮ้ย อะไรอะอะไรแบบแบบ
Help me ช่วยฉันด้วย
อะไรอ่ะอันนี้มีอะไรเอ้ยคุณแจ๋
ไหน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  สวย
หยิบหยิบกุญแจหยิบหยิบเอาไฟฉายบั๊ก
เขาให้อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มีคนตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร
อะไรวะ
หมอตาย
เฮ้ย
อะไรวะด็อกเตอร์เดท ด็อกเตอร์เดทแปลว่าอะไรวะ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จีเดตไง
ด็อกเตอร์เดท
เฮ้ยคนมีกุญแจเดินหน้าดิ
มันดีโอรีบไปไหนล่ะของไปไหนด้วย
ด็อกเตอร์เดทแปลว่าอะไรวะหมอตายนะ
อ่าหมอคนที่จีเดตตาย อะไรอ่ะข้างหลังคุณฮะ ข้างหลังคุณ เนี่ยอะไรเนี่ย สำนักงานเออ
เฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยข้างหลังคุณอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หลอนว่ะ
ไอ้ห้องแช่แข็ง
ห้องห้องห้องเฮ้ยคนใจคนใจคนใจ
ห้องแช่แข็ง
ไอ้อะ
ไอ้มันอันนี้นี่ที่เครื่องประหารอะช็อตหัว
มาเดิน แค่ได้ก่อนวะ
เข้าสำนักงานเลย
มีอันนี้เลยคัตตบัตรอ่ะ
อะไรเนี่ย ใช่เหรอ
ไหน
โอ้ใช่
คีย์การ์ด
เออนะคัตตบัตรคัตตบัตร คัตตบัตร
คือบัตรโฟงอะคีย์การ์ดดีเหี้ย
คาตบัต
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยห้องนี้น่ากลัวว่ะ
เฮ้ย get the key
เฮ้ยเฮ้ยยีด
เฮ้ยอะไรอะ
หลังหลังลองดูหลังไว้ไอ้เหี้ยน่ากลัวอยู่นะ
อะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
คนนี้คนนี้เลย อันนี้เลยห้องน้ำห้องน้ำ
ด้านหลังคุณอะ
ฝันร้ายเอาละโอ้ยเหี้ย
ที่ไหนวะ
ห้องเลือด มิกห้องเลือด
ฮะ เฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง
นี่มันห้องฆ่าคนนี่
เฮ้ยเฮียไข่มิ้นแตกวะ
ฆ่าคน เรื่อง
รู้คนใจอาจจะซ่อนไว้หลังขยะก็ได้นะ
น่ามีก็
ลืม
มีหรอก
มีแน่นอน ถ้ามีตายขี้นะ
โอ้ย
ไอ้แค่ทำมาซ่อมใหม่ไหนอ่ะ
มันอ่านว่าระวังพาเลอร์
เออระวังระวังพันเลอร์ระวังลื่นนะดิ
ไข่มิ้นแตกไว้เนี่ย
เฮ้ยเฮียแม่ง
เออไม่ใช่โอ้ยใครเข้าประตู
เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วใส่แรงดีกว่าเฮ้ย
เรียกความสนุก เฮ้ย
ด็อกเตอร์เดท
ยังไงเนี่ยคุณใจคุณใจได้ละ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์เดท โดนหมอตาย
ไหนคุณแจอะ
ได้ละ
ไปไปห้องห้องถัดไป ไปห้องถัดไป
ห้องนี้เจอผีแน่บอกเลย
ห้องผมเจอป่ะ มันน่าเจอ
วันนี้กดไฟฟ้าแล้วไงเฮีย ยังไงเลือด
เลือด
สีแดงเลือดตรงไหน
เลือด
เลือดมันคือเลือด
ไหนวะ
ต้องคิดว่าเลือด
สเปรย์มาพ่นเฉยๆเลย
เออห้องนี้ห้องอะไรอ่ะมันล็อกอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยชัด
กลัวอะไรล่ะ
อุ้ย
ตาหลอนเฉย
กลัวอะไรล่ะ
เฮ้ย
แค่ไฟกระพริบเอง
เลยดีกว่า
เฮ้ยไปเลยไปเลย
นั่นนะเอ้ย
เลยดีกว่า
มุ่งหน้าเลยมุ่งหน้าเลย
อ่ะโซฟาพักผ่อนกันปะ
บุ้ม
พักผ่อนหย่อนใจ เฮ้ยห้องปฏิบัติการล็อกอยู่
อะไรอะไรอะไรอะ
ห้องนี้ดิ
อะไรอ่ะ
อะไรวะคี
ไม่มีนี่ไงคุณเจเจอละ
เออเออ ไปเลยไปเลยไปเลยอ่าไปดู
อุ้ย
ห้องปฏิบัติการ
เอาเอานี่ก็เล่น Free Fire Roblox เอ้าคีย์การ์ด
เข้าดิไม่คิดการเหรอหน้าเข้าแล้ว
อ๋อ เออ เฟส เฟสมัวแต่
อะไรอะโอ้อะไรอะอะไรอะ
Free Fire เฟสนักกล้าม
เฮ้ยชะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยมิกเปิดเลยมิกเปิดเลย
ดูเองกลัวอะไรล่ะ
ไหนอะไหนอะอยู่ไหนอะ
เบอร์ดิ
คนนี้คุมเปิดเลยครับ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
โอ้ยอย่าบัง
นัดเปิดแล้ว
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย
ห้องห้องแดงนะห้องแดง
แค่สีแดง
เก็ตอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ยิดมิก
เฮ้ยออกไปจากที่นี่ก่อนออกไปจากตรงนี้ก่อนเขาบอกก่อนที่เขาจะพบเจอคุณ
ยิด เฮ้ย
เอานี่ห้องนี้ห้องเดิมนี่
นี่ห้องเดิมเฮียละ
ห้องเดิม
ฮัลโหล
ด็อกเตอร์เดท
ห้องเตห้องเดิม
เหมือนเดิม หมอตาย
หรือว่าเขาต้องเดินไปตั้งหน้ากันวะไอตีไอตีนักกล้ามไปเจอ
ไม่เอาก่อนนั่นน่ะเขาเขาจะพบเจอคุณนั่นน่ะต้องออกกันเลย
น่ะ หมายถึงออกเกมใช่ไหม
เอาดิ เออ
คุณแน่ใจงั้นเหรอ
นี่ไง
เข้าเลยอ่ะเข้าเลย
จ้าเอ๋เอ้ย
อุ้ย
เฮีย
มาหาปอมึงอ่ะ
ออกไปเขาเขาจะกลับมาที่นี่
ในเรื่องของคิง
ก่อนเขาจะพบเจอคุณ หรือว่ามันขี้ขี้ตั๋วหรือเปล่าเขาต้องเปิดห้องนี้หรือเปล่า
อ่ะ
นี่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 
แต่มันเปิดห้องนี้มันเปิดห้องนี้ได้อะ
นี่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 
เดี๋ยวมันเปิดห้องนี้ได้อะ
อุ้ย
เสียงอะไรวะ
อุ้ยซอมบี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ซอม
เฮ้ยโซฟเฮีย
เฮ้ยซอมบี้
โซฟเฮีย
ไหนทำเลยอะ
ซอมบี้หมอเฮ้ยโซฟโซฟโซฟ
ห้องไหน
ไง
โอ้ยห้องนี้ก็เปิดได้ไหนทำเลยอะ
เอ๋
นี่ไงศพ โห
ชอบใครวะ
โคตรหลอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฟลเลอร์รถ
ว่าดูแปลกๆว่ะ โอ๊ย
ขี่เดินโจรซอมบี้อ่ะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
อืม
ซอมบี้ไปไหนเอาเนี่ยมาอะไรเฮีย
ใช่เหรอ
มึงลองโดนโจรพอดิ
เฮ้ยมันเหลือเหลือมันทำได้อยู่เว้ย
ฮะ
เออเลือดเลือดมันเพิ่มได้อยู่
เออ
อะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวขี่รถเฟส
ไอ้โครงกระดูก
อะไรนี้
อุ้ยเชี่ย
มันมันมีสี่ประตูมันมีสี่ประตูเว้ย เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวซอมบี้มาอ่ะ
กินข้าวก่อนไหม กินข้าวก่อนไหม้
เอ ย
ห้าประตูห้าประตูมาแล้ว
ไง
เอาทางนี้เอาทางนี้เอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วห้าประตูลง
อะไรอ่ะ เสียงเสียงอะไรอ่ะ
เอาไปมา
อะไรเฮ้ยทางใต้ดิน
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันต้องบันไดเนี่ยหรอ
เฮ้ยยาหรือเปล่า
ไหนเฟซอยู่ไหน
ในใจเสมอ
เอ้ยแต่ละเวลา
นี่ไงบ๊อบบ๊อบโย่บ๊อบ
บับไอยาโย
มาดิบ๊อบ
ไอสัตว์ เห็นตัง
นี่ไงเฟซ
ใช้ได้จริงใจแล้วแหละ
เอาตังหน้าหนาทางออง
หรือเปล่าหรือว่าคนรถประตู
มาแน่ใจ
ไปตอนนี้ไปตอนนี้มันจะเข้า ห้องอะไรเนี่ยมันให้กู
มันล็อกมันล็อก
นี่กูเข้าห้องอย่างวะ
ทำเหรอ
นี่เหรอห้องนี้
ล่อมีเฮียอะไรนะตัวอย่าง
ห้องนี้มีเนี่ยชัวร์
เฮ้ยนี่ครับนี่เอาเนี่ย
แฉลงแฉลงเนี่ยเนี่ยห้องกี่ไง
แฉลงแฉลง เอองั้นห้องอ่ะ
กันกันกัน
อีคันเบ็ดว่ะ
คันเบ็ด
อีคันเบ็ดว่ะ นี่
อี คันเบ็ด
เฮ้ยคนตึงคันเบ็ด
เอา อย่าพึ่งบิดา ลองลองตู้บอลองตู้บอ
คันเบ็ดว่ะ
เฮ
ตึงคันเบ็ด้ใช้คันเบ็ดไป
ยโดนโดนเปลือนฮะตอนั่นไง
เอาแล้วไง
เสียงง่าย
อุ้ย
เฮีย ถอยถอยถอยอยู่ร่วมกันด้วย ถอยห้องกันนะ
เฮลโทรศัพท์ออกเฮลโทรศัพท์ออกจากไกลๆเลยเฮีย
ข้างหน้ามืดกันนะ ข้างข้างหน้าคนมืดเป็ด
เฮ็ด
เอา
เอา
มันได้ติดเลย
เอา
ไก่แกสนอยมันไม่อยู่หลังกูมาเลยเฮียเลย เขียนอะไรเนี่ย
เอา
เอ้า
เอา
อะไรอ่ะ
โอ้อะไรวะ
เออ
เอา
วะ
ไปไปน้ำหน้าน้ำหน้านักกล้ามน้ำหน้า
เป็ดไป
ไอ้ชิงนักกล้ามเอ้ยเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ก่อนดิ
เฮ้ยเปิดได้ก่อนดิเปิดได้ก่อนดิ หิมะจะได้ไปกันละ เออ
เฮ้ย
มาอะไรเหี้ยปะ
อะไรมองเฮียอะไรมัน
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะน้องน้องจะแกล้งเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องอะไรอ่ะ
อ๋อเพย์ chapter สอง
อ๋อจบแล้วกันปะ
อ๋อ
อะไรอ่ะน้อง
อ๋อต้องไป chapter สอง
โอ
เห็นหลอนเล้ยอ่ะ
ก็สอง
ไปต่อ chapter สอง
โอ้
เดี๋ยวผมขอพักก่อนได้ยัง
โอ้ไปกินข้าวดิ
โอ้อะไรกันน่ะโอ้
โอ้กินข้าวดีกว่าปะ
โอ้
พักก่อนปะ
โอ้กินข้าวเออจบจบแป๊บ
จบจบคลิปดีกว่าไหมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยกันนะครับซึ่งเอาแค่ chapter หนึ่งนี่แหละส่วน chapter สองก็ เอาไว้คลิป หน้าแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ไปละบ๊ายบาย
Vi sitter här i väntan, vi spelar lite Dota. I hear you, man.